ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผม ผมพายสีครับผม วันนี้ไม่ได้เล่นเองครับ มาดูคุณมาร์คสยามเล่นครับผม มาแนะนำฮีโร่กันก่อนเลยครับผม ฝั่ง Legion ครับผม เอ่อ มีโซลิเปอร์ครับ คาราเคน เพเบิล โซติด และก็เอมอนวาร์เดน ฝั่งเฮลบอลผมมีแอนจิเนียร์ โซติลเลอร์ ฟาโร แลรี่ แล้วก็อมราผม คุณมาร์คนี่เล่นเป็นแลรี่ผมเกมนี้ ไม่รู้ว่าจะเทพจริงหรือเปล่าผม ก็มาดูกันเลยครับผม ตอนนี้การจัดเรียนเริ่มต้นขึ้นแล้วครับผม มีการปาน้ำมูกไปครับผม ฟาโรห์นั่นเอง เอนจิเนียร์ก็เป็นสาย support ครับผมไม่ใช่สายโจรใต้แต่อย่างใดครับผม <laughs> โซติดครับผมมายืนนิ่งอยู่ตรงนี้ โดน stun ฟาโรไปเรียบร้อยแล้วครับ เอนจิเนียร์ปา The Kick มาไม่โดนนะผม น่าเสียดายมากครับผม ผมว่าคงน่าจะเลิกแล้วผม ขาขึ้นมาเสริมทัพเอาไงเอาไงบอก อืม กลับไปแล้วผม มีการหว่านตรงนี้ครับเพื่อกัน creep เกิดครับผม โดยเอนจิเนียร์นั่นเอง คุณมาร์คครับผม มี ไม่รู้ว่าจะมา cover กันกับเอนจิเนียร์เปล่า คิดว่าไม่ครับผม เพราะมีตัว cover ข้างบนครับผม ตรงนี้ครับโซเลเปอร์มายืนคุ้มอยู่ ก็มาแล้วครับผม ข้างในมีเอเวอร์วาร์เดนนะผม เหมือนเขาจะหลงเลนครับผม จัดเลนกันไม่ได้ครับผม หรืออะไรยังไงผมก็ไม่รู้ครับผม ตรงนี้น่าจะมีการอะไรเกิดขึ้นสักอย่าง อ้าวโซลิเปอร์แกทำอะไรก็ไม่รู้ครับผม อืม มา stack creep นี่เองครับผม แต่มาทำต้นเกมแบบนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะผมว่าทำเพื่ออะไร ด้านล่างน่าจะมีประเด็นครับผม อ้าวผมมีการบวกกันเกิดขึ้นแล้ว ฟาโรห์โดนเข้าไปทำไง อมาราช่วยได้ไหม อืม ก็แยกกันครับผม ด้านล่างก็ลาครับผมโดนไถไปดอกนี้ ผมคิดว่าจะไม่รอดนะผม เลือดเหลือเท่าไหร่ สามสิบเท่านั้นเอง โดนตีทีเดียว เป็น first blood ของคาเคนนะผม ฝั่งลีเจียนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะผม ฟาโรห์จะเป็นตามไปหรือเปล่า มีการขังไว้ผม Bard of Pharaoh ลด mana ไปเรื่อยๆผม ถ้าวิ่งชนเนี่ย ก็ เป็นอมราครับครับที่ตายไปเมื่อกี้ ดูก็เป็น minute ครับผม คาเคนนำไปก่อนครับเพื่อเมื่อกี้ได้ first blood ไป มีการ compel มาจากเรลลี่ โดนสตาร์เล็กไม้ชักเข้ามาสคริปข้างใน คุณมาร์คสยามโดนป้อมตีไปหนึ่งที เหมือนจะเจ็บๆคันๆครับผม แต่ก็ เป็นการคุมคูให้สู้ครับผม กดดันเลนในช่วงแรกครับผม มีการมา rune ของเอมเบอร์วาร์เดนด้วยครับผมตรงนี้ มาร์คสยามเขาจะใจกล้าบ้าระห่ำเข้าไปเอาหรือเปล่า ผมคิดว่าไม่ครับผม โซลิเปอร์แก stack creep อย่างนี้เพื่ออะไรครับผม ผมก็จะรอดูว่าเขาจะทำอะไรกัน ด้านบนครับผม โซติลเลอร์ก็ได้ creep เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับผม ด้านล่างนี่ อืม ประเด็นตลอดครับผม ในนกมีส่งขวดครับผม ไม่รู้ว่าของใครครับผม เป็นของ ของใครครับ ของคาเคนนี่เองครับผม คุณมาร์กก็ได้ขวดแล้วเช่นกันนะผมในนาทีที่ สามจุดหนึ่งหก ไม่ธรรมดาผม คุณมาร์คสยามมีการ compel เข้าไป แล้วก็ skill สองเขานั่นเองครับผม ลดเลือดของเพเปิลไปเรื่อยๆครับผม มีขวดแล้วก็ต้องกดดันคู่ต่อสู้ครับผม นี่เขาลาด creep ไปมากเลยครับผม วิ่งมาเช็คดูหน้าล่างผมมี รอ rune เกิดหรือเปล่า ด้านบนก็เรื่อยๆผม แต่โซลิเปอร์ยังอยู่ตรงนี้ครับผม อ้าวแล้วเขาเดินกลับไปทำไมผม ในเมื่อมันจะใกล้สี่นาทีแล้วผม ผมก็ไม่เข้าใจครับ เดินมาแล้วเดินกลับ ต้องการอะไรจากสังคมก็ไม่รู้นะครับผม rune haste ครับผมเกิดด้านล่างแล้ว ด้านบนโซลิเปอร์ ไม่เก็บครับผม ให้บาร์เดนมาเก็บเอา เขาก็เดินมาด้านล่างผม ผมคิดว่าต้องมีการตายเกิดขึ้นแน่นอนอะตรงนี้ แต่เขาเพิ่งเวลห้าผมยังไม่มี ulti ครับผม ก็เลยยังไม่บวกครับผม กับมินิตอนนี้เป็น Soul Stealer ผมที่นำไป สองร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วก็ลองมาเป็น Rally ครับผม แล้วก็ Kraken โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อครับผม Soul Reaper แกอยู่ตรงนี้ครับผม โอ้ ผมต้องไปศึกษาการทำแบบนี้ตั้งแล้วผม อ๋อ นี่มันอย่างนี้เองครับผม skill สองเขา ผมว่าแล้วไม่น่าล่ะ เขาถึงฟาร์มได้ โอ้ เป็นเทคนิคใหม่ครับผม ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย อ้าว ด้านล่างครับผมมีมีการตายขึ้นนะผม ฟาโรตายไป ผมจับภาพไม่ทันครับผม อ้าว คุณมาร์คสยามครับผม ไป compel ใส่เขาครับ วิ่งจังหวะนี้อยากได้อยากโดนในป้อมเขา ต้องถอยออกมาผม ไม่ไหวครับ ต้องตีแรงมากผม ได้ rune haste แล้วก็ป่วนเชียวนะ เขาวิ่งไปด้านล่างครับผม ต้องการอะไรหรือเปล่า เอ๊ะ เมื่อกี้เขาใช้ compel ไปด้วยครับผม ผมรู้ไม่ทันอ่ะ เมื่อเขาใช้โดนหรือเปล่า น่าจะโดนนะผม ด้านล่างผมอะไรจะตายแล้วผม นี่เขาจะทำอะไร โอ้โหครับ สไลด์สวยมากครับดี เป็นนะผม แต่มาลาตรงนี้ก็ตายไปเรียบร้อยครับ โดยคาราเคนนั่นเอง เป็นผมเมื่อกี้ผมจะผลักเอามาลากลับครับผม นายช่วยอะไรได้บ้าง แต่ก็ไม่ว่ากันนะผม ตอนนั้นมันกดดันจริงครับผม ตอนนี้คุณมาร์คสยามเป็นกบมินิตสูงสุดครับผม สามร้อยสิบเอ็ด ครับผม มีการขอพักเกมชั่วคราวผม ก็มาต่อกันเลยครับผม คุณมาร์คสยามก็กดได้ Regeneration ไปครับผม ได้มามี Ghost Marcher มาด้วยครับหนึ่งชิ้น ตอนนี้ Soul Stealer ครับผมมี Steam Boots ครับผม โอ้ นี่เขาออกมาเป็น บลูเชงด้วยนะผม หรือโซลิงนั่นเอง ของเบโป้ครับผม อ่า มาใช้การ combo mana ผมไม่พอเพียงในช่วงแรก ก็ใช้ได้ผม มาแล้วผม มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ ด้านล่างผมว่ามีต้องมีการตายเกิดขึ้นแน่นอนนะ <laughs> นี่คุณมาร์คสยามเขา ออมมาข้างหลังโดยเพโพแล้วผม คนละตัวกันครับผมน่าเสียดายมากผมอ้าวว้าวผมคาเคนจังหวะนี้ ธรรมดาก็ ราไปครับผมแล้วก็ลดเลือดที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตายไปครับผม คาเคนออกมาเป็นสตรีมบูทครับผม ด้านบนครับป้อมก็แตกไปโดยโซติลเลอร์ผมเก็บไปได้ มีเสียงว้ามาครับ แล้วก็ cancel ไปครับผม ด้านหลังมีคุณมาร์คสยามครับผม มี ulti แล้วครับผมเวลแปดครับผม mana พร้อมเลือดพร้อมผมจะบวกหรือเปล่า มี โซติดวิ่งมาครับผม แล้วก็อืมสแลมไปครับผม โดน ulti ของโซติดไปครับผม ไงต่อครับไงต่อ โอ้โหจังหวะนี้พาโรครับเสียสละชีพไปแล้วผม ตอนนี้คุณมาร์ควิ่งอยู่ครับวิ่งอยู่สไลด์กลับเปล่า อืม ผมว่า compel กลับไปแล้ว ทุบอีกทีเดียว อีกทีเดียวผม ไม่ตายผมคุณมาร์คสยามจะรอดหรือเปล่าโอ้โหคาเคนไม่น่ากลับมาตีผมจังหวะเมื่อกี้ เป็นการคิดที่ ผิดพลาดครับผม ของคาเคนมีการ Demonic ครับผม เป็นค่า slow นั่นเอง แล้วก็รอดตัวไปครับผม เป๊ปนี่ไม่มี mana ผมมี รอดไปอย่างบุดหวิดครับผม นี่ครับผมเจ้าเดิมครับผม ลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับผม ลดเรื่อยๆผมยืนมองไปเรื่อยๆก็ลดเรื่อยๆแต่ก่อนผมนึกว่าคลิปนี้มันไม่โดนเวทครับผมแต่ตอนนี้มันลดเวทของโซ โซเลเปอร์ด้วย เป็นอะไรที่ดูดีครับผม อ้าว อ้าว ทำไมมี buff ของ Hammer Storm ได้ผมผมคิดว่าต้องเป็น bug แน่นอนอ่ะ อ๋อมันเป็นเกาะของของขี้ป่า <laughs> ผมเข้าใจผิดครับขอโทษครับขอโทษ มาดูกันต่อครับผม ตอนนี้สกอร์รวมผม Legion นี่นำไปเป็นห้าต่อสองครับผม ด้านล่างครับผมด้านบนครับผมพูดผิดฮะ เหมือนมีการเตะเข้าไปครับโซเลเปอร์ โซเลเปอร์บอกไม่เอาไม่เอาเตะทำไมเตะทำไม คุณมาร์คเรเวลเก้าแล้วผม ตอนนี้ก็เป็นโซติเลอร์ผมที่นำไป ด้านล่างผมมีการบวกกันเกิดขึ้นแล้ว ตอนนี้โดนมามี่ออฟฟาโร ดักเอาไว้อยู่ ulti ได้สวยผมคาเคน มีการว่ามาของโซติเลอร์ผม Take away the cake เข้าไปคุณมาร์ค compel ไปเรียบร้อยผม ม Demonic Hand นะผมโดยโซติลเลอร์ผม เก็บไปได้จังหวะเมื่อกี้นี้ คุณมาร์กบอกเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ มีการเดินเอาขวานแต่คลิปมาตีคลิปทีเดียวครับผม ผ่านไปแล้วสิบเอ็ดนาทีครับผม ก็เรื่อยๆไอเทมก็มา ก็ยังไม่มีอะไรมากผม แต่ตอนนี้โซติลเลอร์ผมครบ per minute ครับสามร้อยหกสิบครับผม คุณมาร์คเขาจะรู้ไหมว่าเขาอยู่ตรงนี้ ก็แวะมาซื้อขวดยามานาผมห้าสิบบาท <laughs> เอาผมไม่มาครับไม่มาอือหือจะมาไหมจะมาไหม ไม่มาผม อืมเป็นอะไรที่ดูดีมากครับผม โอ้ นี่เทเบิลแก อือจาก compel ครับ cancel ไม่ได้ผม เพราะยังไงก็ตายอยู่แล้ว อือ ด้านล่างผมเป็นฟาโรห์ครับ ที่กำลังไถป้อมไปเรื่อย หากรู้ไหมว่าเขาเริ่มจะมาเคมคุณแล้ว คุณม้าก็รอ mana รอ rune เกิดแล้วผม ได้มาเป็น illusion ครับผมด้านบนก็เป็น rune ปลอบใจไปผม ตรงนี้ก็ยังไม่เลิกครับผม ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่เขาบอก มีการเอาเอา tower ตรงกลางครับผม ก็น่าจะแตกไปผมไม่รู้ว่าเขาจะมากันหรือเปล่ามีเพโบกับคาเคนมาผมอาจจะโดน combo นรกก็ได้นะครับผม อือหือคาเคนไม่ ulti ลงครับผม ไม่รู้คิดอะไรโอ้มีการไถเข้ามาแล้วคุณมาร์ค compel ไปโดนแค่เพโบตัวเดียวเท่านั้นครับเมื่อกี้ โอ้นี่เขาถังเองครับผม มีการ Demonic เข้าไป slow คู่ต่อสู้ครับผม โอ้ Demon Hand เข้าไปวันนี้ โอ้โหคาเคนเก็บฟาโรไปได้ผม แล้วก็เป็นคุณมาร์คเสีย compel มาเก็บเพโบไปได้ ยังโนเนียโนเนียอยู่เอาไงต่อเอาไงต่อ แล้วก็ แยกย้ายครับแยกย้ายครับ ตอนนี้ Soul Stealer ผมขึ้นมาเป็นสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแล้วครับผมคาเคนอ้อมมาจากด้านหลังครับ หวังว่าจะฆ่า Soul Stealer ให้ได้ ไถมาจังหวะนี้โอ้โหโดนด้วยครับผมแต่ไม่ stun ครับผม ตามมาเดี๋ยวผมมานามานาไม่เพียงพอผมอมรามาจังหวะนี้ โอ้โหทำได้สวยผมเมื่อกี้ แต่ก็ต้องสังเวยไปหรือเปล่า เป็นไอ้เมื่อวาเดนครับผมโดย ท่า Hunter of Command นะผม สุนัขกัดสองตัว ก็เรื่อยๆครับ ขออธิบายท่าของคาเคนครับผมท่านี้ครับผม สตูนามิแชงครับผม เป็นท่าที่สไลด์ไปเมื่อกี้ครับผม ต้องมีเงื่อนไขว่าต้องชนคู่ต่อสู้และผลักไปชนกับหน้าผาต้นไม้ครับผม มันจะทำการ stun แล้วก็เพิ่ม damage เข้าไปอีกสองร้อยหน่วยครับผม stun สองวินาทีครับผม โอ้ครับ มาออกมาเป็น พอตคีแล้วครับผม โซติลเลอร์ เน้นการทำเข้าเข้าทำเร็วครับผม เป็นการ เข้า ร่วมจังหวะ teamfight ได้ดีขึ้นครับผม ในส่วนของโซติลเลอร์ คุณมาร์คแล้วครับผมมี Helm of the Black Legion ครับผม เหมือนจะเห็นเขาครับผม มีหวานตรงนี้ครับผม จะเอาหรือเปล่าครับผม ไม่เอาครับผม เหมือนว่าเขาจะอ้อมคุณมาร์คครับผม ไปไปทางไหนครับผม ทางนี้ผมใช่แล้ว อือหือ ไม่รู้จะรอดไหมครับผม อื้อหือกลับมา Demonic เข้าไปหนึ่งดอก มีการวิ่งมาของโซติครับผม แล้วก็ฟันเข้าไปโดย ulti ของโซลิเบอร์ผม ท่าประหารหัวสุนัขนั่นเองครับผม Demonic Execution ตรงนี้มีการหวานโดยคุณมาร์คสยามครับผม ตรงนี้ผมอมรา นี่เขาไปทำอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห เลือดเหลืออยู่ประมาณสี่สิบครับผม แต่ยังมีตายเกิดครับผม ก็ไปเปรี้ยวซ่าผม ตรงนี้เขายังฟาร์มอยู่ครับผม ในป่าเงียบ มีการเดิน เป็นหวานของทีมตัวเองครับผม <laughs> มีการ โซลิเปอร์ผมได้ Invisibility มาครับผม ก็มาลดเลือดคลิปเลือดหรือเปล่า อ้าว คลิปเลือดไม่ลดนะผม อ้าวลดแล้วผม เมื่อกี้วินวอล์กอยู่เลือดคลิปไม่ลดอะครับ คาเคนออกมาเป็นนี่ครับผม Helm of the Black Legion นะผม ส่วนโซลิเปอร์ผมมี นี่นะครับ ซัตเทเนียครับผม แหวนเลือดรีวานานั่นเอง ฟาโรห์ผมมีการบวกกันขึ้นแล้วผม เราเรียบร้อยไปครับผมโซลิปเปอร์โดนย้ำครับผม สโดน stun โดยโอ้เอเนจีฟิลกลางขึ้นมาแล้วผมแต่กลางไม่สวยเท่าไหร่ครับผม คอมเพลเข้าไปครับผมอืม เต็มเต็มครับผมโซโซติดครับผมแล้วก็เดมอนแฮนครับ โอ้ตายไปเอามาลาไล่เก็บคาเคนอยู่ตอนนี้เดอะคิกเข้ามาโดนนะผม ไงต่อโดนได้ยิงได้ยิงเรื่อยๆมันมาเขียมเอาไงคอมเพลเปล่า เดโมไลซิ่งเข้าไปผมสโลว์เฉย <laughs> ก็เป็นการแฮตทริกครับผมของ โซสติลเลอร์ผม ผ่านไปสิบเจ็ดนาทีครับผมยังช่วงสู่กลางเกมแล้วผม ไม่รู้เกมจะไปยังไงต่อไปครับผม เขาหนีมาฟาร์ม <laughs> เลนข้างครับผม อืม ฟาร์มป่าต่อครับผม ตรงกลางเหมือนมีการออกันเกิดขึ้นหรือเปล่า ก็ไม่ผมแยกย้ายแล้ว มีการมีรูนะผม ด้านบน โดนเก็บไปแล้วไม่รู้ว่ารูนอะไร เฮดครับผม ตอนนี้เอเวอร์วอร์เดนมีครับผมเอเนจีเซอร์แล้วผมแล้วก็ โซติดครับผมมีออร่าดูดเลือดหมูแล้วผม มาลาอมารา จะวัดใจกับคลิปป่าหรือเปล่าจังหวะนี้ ดูว่าผมเขาจะตายป่าหรือเปล่า ตีไปเองวันนี้เลือดเหลือปิ่มๆครับผม เสี่ยงเหลือเกิน แต่ก็มีอันตีตายเกิดของเขาครับผม โซเลเปอร์ก็ยังไม่ยังไม่เลิกล้มครับผม ลดไปเรื่อยครับผม โซติลเลอร์ออกมาเป็นไลท์แบนครับผม ทำ damage ใน teamfight ได้ดีขึ้นครับผม เป็น แบบ damage per sec ครับผมลดเลือดเป็นวินาที ด้านหลังมันมีประเด็นนะผม เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า อ่า มีการบาดของทีม เฮลบอลนะผม คอมเพลนี่แม่งรวดเร็วผมกลัวมากครับผม เขาออกมาเป็นบรูดแชงด้วยผม ด้านล่างมีการออทาวเวอร์แน่นอน เหลือร้อยห้าสิบผม เอช พี ของป้อมตอนนี้ Engineer ผมหวานตลอดนะผม มีการ ฟาโลเข้าไปครับผม แล้วก็มีการชาร์จอย่างโซตีผมมีการบวกอย่างรวดเร็วเกิดขึ้น วาเดนครับโดนเดอะคิกตายไป คุณมาร์คผมโดนยำอยู่สแลมไม่โดนนะผมเมื่อกี้ โอ้โหคุณมาร์กอะสแลมใส่เข้าไปไม่โดนนะผม ขาเข็น ulti ครับผมจังหวะนี้วิ่งเหนื่อยซะเหลือเกิน จะรอดไหมจะรอดไหม คุณมาร์คสไลด์กลับมาผม การตบเข้าไปลิงไล่ตบครับผม คุณมาร์คครับผมคุณมาร์คจะรอดหรือเปล่า ทำไมเขาไม่ ulti ผมโซจิลเลอร์ อืมโซเลเปอร์ผม ulti ไปแล้ว เมื่อกี้พูดผิดครับผมต้องขออภัยด้วยผม มาลามากว่านี้ต้องราเข้าไป อือตายเกิดแล้วครับผม อืม คุณมอริสครับผมมีข้อความมาผมครับผม Engineer วันนี้หลงฝูงครับผม <laughs> แล้วก็โดนอมราเก็บไปผมคาเคนจังหวะนี้โดนใบเข้าไปนกจิก แล้วก็ตีทีทีก็ตายไปครับผม คุณม้าครับผมแกมาเดินวนเวียนอยู่อยากได้โดนมากผมจังหวะนี้ ก็แยกย้ายครับแยกฟาร์มต่อไป มีการขอโหวตยอมแพ้จากฝ่ายลีเจียนครับผม จังหวะนี้ เขามาถึงที่ป้อมแล้วครับผม โอ้โหนี่มันจะดุไปไหนครับผมเนี่ย มีการสวดกันระหว่างอมรากับโซติล โอ้มี โซติลเลอร์มาส่งครับผม วาเดนครับผมจะโดนยำแล้วผมอ้อเดี๋ยวมันแทนไปเองว่าเมื่อกี้โดนนะผม โอ้โห แล้วก็โดน ตีไปผมอย่างว่าสุดท้ายเมื่อกี้ โซติลเลอร์ครับผมที่เก็บไปได้ ตอนนี้เวลสิบสี่แล้วผม เขาก็ไม่เลิกล้มความตั้งใจผมมายืน ลดเลือดคลิปเรื่อยๆครับผม ชิวๆครับผม <laughs> ต้องยืนรอประมาณร้อยวิอะผม ถึงจะตายกันหมดเพราะมันลดลดวินาทีละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมล่ะ อืม เขาก็ทำงี้เรื่อยครับผม นี่ผมมี Engineer มาบาดนะผม เพโปมาเสริมทัพผมตอนนี้เพโปยังไม่ได้โฟโต้คีผมยี่สิบนาทีแล้ว ช้ามากครับผมเกมนี้ ธรรมดาได้ผม กันเวทผม ชาแมนเฮดเดส เป็นการเดอะคลิกเข้ามาผมโดยฟาโรแล้วก็เอนจิเนียร์การสตัน แต่ก็ไถมาได้ผม มี มีการหวานของวาเดนผม สาดน้ำเดไปแล้ว สตาร์เล็กไม้ผม ชักขึ้นไป คุณมาร์คสยามจะคอมเพลตอนไหนไม่รู้ โอ้โห คอมเพลไปแล้วผม ก็ตายไปสองครับผม ฝั่งลีเจียนครับผม มีการวานโดยอันนี้ครับผม สไปเดอร์แมนครับผม สไปเดอร์ไมครับผม หวังว่าคลิปจะไม่เกิดครับผม คุณม้าผมสไลด์ไปมานี้ คอมเพลผม ไม่ไม่คอมเพลผม โอ้คอมเพลไปแล้วไม่แต่ไม่สแลมครับผม พูดผิด โอ้ผมเป็นอะไรผมเนี่ย ก็ขอโทษคุณผู้ชมทุกท่านนะผม พูดผิดพูดถูกก็ ขอโทษนะผม โซลเปอร์ผมจะออกเป็นนูสโตนนะครับผม คุณมาร์คสยามจะเอาหรือเปล่า จะเอาหรือเปล่า วิ่งเข้ามาอย่างนี้เนี่ย ผมรู้นะ คุณกำลังจะเลงอยู่ คุณเลงโดนหรือเปล่า <laughs> คุณเลงโดนหรือเปล่าอ่ะ แล้วก็ลากจากไปผม อ้าว อ้าว สแลมครับผม แล้วก็เดมอนิกเลสซิ่งเข้าไป แต่ก็คงฆ่าไม่ได้ผม แต่ก็เอาป้อมไปได้ผมทางนี้ ย้ายมาตรงกลางครับผม มาไถป้อมเขาอย่างเดียวเลยอ่ะ พวกคุณเนี่ย ไงต่อครับผม อืม โนเนียโนเนียกันอยู่ <laughs> โซติดครับผมอยู่ข้างในครับ โซติดเพิ่งเวลสิบเท่านั้นเองครับผม แต่ก็ยังอันติมาแล้วผม อันติพร้อมแล้ว อือหือ โซติวเลยครับผม อัปเดตไอเทมมาเป็นกิมออฟ พาวเวอร์ผม ฟาโรอ่านออฟฟาโรเข้าไปแล้ว คอมเพลจากคุณมาร์คสยาม เรียบร้อยผม เป็นโซลเปอร์ครับที่ตายไป โอ้โห อันตีจังหวะนี้สวยมากผม โดยโซตินะผม คุณมาร์คสยามบอก เดินไม่ออกอ่ะ โดนจระเข้โดนปลาหมึกดึงอ่ะ โอ้โห มีแอนโทนีฟิลครับผม แล้วก็เพโบเข้ามา สตาร์เล็กไมล์แล้วชักแอนโทเนียไม่ตายผม แล้วก็ตายเองครับผม <laughs> เป็นค่าล้างโคตรผมแล้วก็จบเกมแล้วผมช่วยโอ้โห ก็ขอบคุณมากผมเป็นฝ่าย Legion ครับ ที่แพ้ไปฝ่าย Hellborn ก็ชนะไปครับผมคุณ marksiam แสดงความดีใจผมด้วยผมขอบคุณครับ